วิวปั่นถั่วลูกไก่และผสมกับพาเมซานชีสในจำนวนที่น้อยเกินไป มันเลยไม่กลายเป็นทิวที่ละลายและจับตัวกันเป็นก้อนมันเหมือนทรายอยู่เลยอะ
วิวเหลือเวลาอีกไม่ถึง3 นาทีพาร์เมซานอบคุณยังไม่เป็นรูปร่างอย่างที่ต้องการเลย แก้ปัญหาเร็วที่สุด
ได้ค่ะขอบคุณค่ะทำอะไรได้ต้องทำยอมทุกอย่างทำทุกอย่างให้มันมีองค์ประกอบครบในจานค่ะถ้าคุณทำไม่ครบแปลว่าคุณทำไม่ตรงโจทย์
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลายกมือ
หลังจากที่คณะกรรมการได้ชิมและตรวจสอบความถูกต้องของจานอาหารเรียบร้อยแล้ว คนที่ทำออกมาสมบูรณ์แบบเหมือนกับต้นฉบับ จะรอดพ้นจากการคัดออกในรอบนี้ ส่วนคนที่ขาดความละเอียดและความแม่นยำมากที่สุด จะต้องคืนผ้ากันเปื้อนและหมดโอกาสที่จะได้เป็นมาสเตอร์เชฟคนต่อไป
ทางคณะกรรมการก็น่าจะตัดสินใจลำบาก
เพราะว่าจุดที่แต่ละคนพลาดอ่ะมันคล้ายๆกัน
ก็ใครที่ทำพลาดที่สุดก็ต้องยอมรับความจริงค่ะ
เมื่อมีจานที่ดีที่สุดไปแล้วนะคะ ก็ต้องมีจานที่แย่ที่สุด 3 ชื่อที่เรียกต่อไปนี้นะคะ ขอให้ออกมาด้านหน้า จานที่แย่ที่สุดจานแรกเป็นของ นันค่ะ วิวค่ะ และจานที่แย่ที่สุดจานสุดท้ายเป็นของ หมอบีมค่ะ
จานของคุณทั้ง3คนมีข้อผิดพลาดทั้งในเรื่องรสชาติและองค์ประกอบต่างๆ แต่ถ้าจะต้องเลือก1คนที่ต้องกลับบ้านในวันนี้คนนั้นคือคนที่ผิดพลาดมากที่สุด ขอแสดงความเสียใจกับ วิวครับ ขอเชิญอีก2คนกลับ station ครับ
ค่ะ ก็เอาจริงๆมันก็ down อยู่ดีเพราะว่าเราต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคน ซึ่งจานเราก็ไม่ได้ดีกว่าเขาด้วยอ่ะเราก็ต้องพัฒนาอีกเยอะเลย
การที่เรารอดออกมามันทำให้เราได้รู้ว่าจำเป็นจะต้องทบทวนฝึกฝนถ้าเราอยากอยู่ที่นี่ต่อ
วิวครับ ข้อผิดพลาดหลักของคุณคือแป้งราวิโอลี่ที่ยังไม่สุก และพาเมซาน crisp ที่ไหม้ครับ
ค่ะ
เราทุกคนเห็นความพยายามและความเป็นนักสู้ เราเชื่อว่าวันหนึ่งวิวจะต้องประสบผลสำเร็จค่ะ ขอให้วิวโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษนะวิวขอโทษนะ
การมา MasterChef ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจเราแบบมาถึงจนถึงตอนนี้ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนมีความฝันเนาะอยากให้ทุกคนได้ไปถึงจุดนั้นค่ะ
Haley Konya, H group.